สมาคมชาวจันทบุรีในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีจัดการทอดพระป่าสามัคคีเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขียงหมูในตลาดอำเภอเมืองจันทบุรีขณะนี้เริ่มทยอยปรับราคาจำหน่ายขึ้นแล้วส่งผลให้แม่ค้าหลายรายจำหน่ายสินค้าได้น้อยลงประชาชนนับพันคนมารอรับข้าวสารที่บริเวณตลาดนัดจตุจักรเนื่องในงานบุญแจกทานข้าวสารทิ้งกระจาดประจำปี 2554 สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2554 ครับ มาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ สมาคมชาวจันทบุรีในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ครับ จัดการทอดพระป่าสามัคคี เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่วัดใหม่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี สมาคมชาวจันทบุรีในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.พิชนีโพธารามิก นายกสมาคมชาวจันทบุรี ได้จัดการทอดพระป่าสามัคคีในโครงการพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา 84 ทุนการศึกษาเด็กเก่งเด็กดีชาวจันทร์เพื่อนักเรียนนักศึกษาชาวจันทบุรีที่เรียนเก่งเป็นคนดีของแผ่นดิน และสมทบทุนถาวรเพื่อการศึกษาของสมาคมชาวจันทบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีพระเทพจันทมุนีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดใหม่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จัดการทอดพระป่าเพื่อการศึกษานี้ สืบเนื่องจากทางสมาคมชาวจันทบุรีมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ คือการสนับสนุนการมอบทุนส่งเสริมการศึกษา ให้นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์และมีบิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นสมาชิกของสมาคม โดยทางสมาคมได้วางโครงการที่เกี่ยวข้องไว้ 2 โครงการ คือโครงการส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนในจังหวัดจันทบุรี และโครงการจัดหาทุนส่งเสริมการศึกษา ซึ่งทางสมาคมได้กำหนดที่จะให้ทุนการศึกษาในโครงการนี้ทั้งสิ้น 84 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,200,000 บาท โดยในระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 ทุนละ 2,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับอาชีวศึกษาหรือปวช ทุนละ 3,000 บาท ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส และปริญญาตรีทุนละ 10,000 บาทครับ เขียงหมูในตลาดอำเภอเมืองจันทบุรีครับขณะนี้ได้ทยอยปรับราคาจำหน่ายแล้วนะครับส่งผลให้แม่ค้าหลายรายจำหน่ายสินค้าได้น้อยลง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในหลายจังหวัดต้องประสบปัญหาหมูราคาแพงเนื่องจากเกิดโรคระบาดทำให้ต้นทุนการเลี้ยงเพิ่มขึ้นและปริมาณหมูออกสู่ตลาดลดลงไปถึง 20% ซึ่งในส่วนของพื้นที่จังหวัดจันทบุรีขณะนี้ตามร้านแผงหมูต่างๆก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเช่นกันเหมือนเช่นที่ร้านแผงหมูภายในตลาดน้ำพุอำเภอเมืองที่ได้เริ่มปรับราคาจำหน่ายเนื้อหมูบ้างแล้วโดยเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 150-155 บาท โดยด้านแม่ค้าที่ขายเนื้อหมูมานานหลายปีต่างยอมรับว่าจากการที่เนื้อหมูมีราคาแพงส่งผลให้ตัวเองสามารถจำหน่ายเนื้อหมูได้ลดลงเนื่องจากลูกค้ามีการปรับลดจำนวนในการสั่งซื้อ
ก็ราคาสูงค่ะ สูงขึ้นจากปกติ ตอนนี้หน้าร้านก็อยู่150กับ155ค่ะ เนื้อหมูค่ะ ก็ทำให้ยอดขายที่ร้านลดลง ลูกค้าหายไปก็เยอะเหมือนกันนะคะ ใช่
มันก็ยังไงอ่ะ มันก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไก่มันถูก คนก็หันไปซื้อไก่ดีฝ่า ก็ลดเหมือนกันนะ มันเป็นช่วงๆอ่ะ บางคนถ้าเกิดไม่มีงานนะเขาก็ลด แต่ช่วงเรามีงานเขาก็ซื้อเยอะ เป็นช่วงๆแพงไงเขาก็ต้องซื้ออย่างเงี้ย
สอดคล้องกับด้านของกลุ่มผู้บริโภคเนื้อหมูที่บอกว่าผลจากการที่ในขณะนี้เนื้อหมูมีราคาแพงส่งผลให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคไปบ้างโดยจากเดิมเคยซื้อเนื้อหมูเป็นจำนวนมากในเวลานี้ก็ต้องมีการปรับลดจำนวนในการซื้อลงและในขณะเดียวกันก็จะหันไปบริโภคเนื้อสัตว์ประเภทอื่นแทน
ก็คือเราจะลดปริมาณการกินนะคะจากเราเคยซื้อ2 กิโลเราจะมันเหลือสักโลนึงแต่จะไม่ให้ขาดบ้าน เพราะมันต้องทำกับข้าวก็ต้องใช้นะคะ
อันนี้ซื้อไปซื้ออันนี้ซื้อไปกินพอดีว่าอย่างเนี้ยซื้อไปกิน แต่ถ้าซื้อไปขายอ่ะก็ต้องซื้อแบบว่าให้มันไอ้นี่ลงอ่ะ ให้มันแบบว่าเอาราคาถูกลงหน่อยนึงอ่ะเอาแบบเกรดอ่ะเกรดให้มันลดลงหน่อยอะไรเงี้ย มาค่ะของเราขายอาหารตามสั่งค่ะ มันจำเป็นนะคะ มันจำเป็นต้องใช้นะ สมมติว่าเราขายหมูเงี้ย ผัดกะเพราหมู ถ้ากะเพราหมูมันเขาจะไปเอาเนื้อได้ไงถูกไหมไม่ใช่อ่ะ มันก็ต้องขายตามที่เขาแพงมาเราก็ต้องแพงขึ้นอ่ะ คือราคาเขาเราก็ต้องปรับขึ้นไง สมมติว่าเขามาอย่างเงี้ย มาแพงอย่างเงี้ย เราก็สมมติว่าเราขาย25เราก็ขาย30อะค่ะ
อย่างไรก็ตามในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงเช่นนี้อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่าหลายคนมีการปรับตัวรวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคให้เห็นเพื่อที่ทุกคนจะสามารถเอาตัวรอดต่อไปได้ในอนาคตครับ ประชาชนนับพันคนครับมารอรับข้าวสารที่บริเวณตลาดนัดจตุจักรเนื่องในงานบุญแจกทานข้าวสารทิ้งกระจาดประจำปี 2554 ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณตลาดนัดจตุจักรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีมีประชาชนนับพันคนมารอเพื่อรับบัตรคิวในการเข้ารับข้าวสารในงานบุญแจกทานข้าวสารทิ้งกระจาดประจำปีโดยบริษัท PM Square จำกัดหรือตลาดนัดจตุจักรจันทบุรีเป็นผู้จัดพร้อมสนับสนุนซึ่งบรรยากาศก็เบียดเสียดไปด้วยผู้คนที่หลังจากรับบัตรคิวแล้วก็ต่างมารอเพื่อรับข้าวสารกันเนื่องในงานบุญแจกทานข้าวสารทิ้งกระจาดประจำปี 2554 โดยในปีนี้ทางบริษัทได้เตรียมข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมจำนวน 2,500 ถุงพร้อมด้วยน้ำและขนมปังอีกกว่า 2,000 ชุดเพื่อรองรับจำนวนประชาชนที่เดินทางมารับข้าวสารในครั้งนี้ซึ่งประชาชนหลายคนที่มารับข้าวสารฟรีต่างบอกว่าปีนี้ค่าครองชีพสูงและข้าวสารก็มีราคาแพงจึงจำเป็นต้องพาลูกหลานแม้กระทั่งญาติผู้ใหญ่ที่มีอายุมากแล้วมารับข้าวสารในครั้งนี้ด้วย สำหรับประเพณีไทยทานทิ้งกระจาดซึ่งจะมีการแจกข้าวสารด้วยนั้นเป็นพิธีกรรมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆโดยเชื่อว่าจะเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณที่ไร้ญาติได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ดีนะครับที่จัดขึ้นทุกปีครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วครั้งที่ 7 ครับ
CTV News หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นภาคตะวันออก เนื้อหาเข้มข้น โดยทีมข่าวและคอลัมนิสต์ที่มีประสบการณ์ CTV News วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือน ตามแผงหนังสือทั่วไป สนใจลงโฆษณา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 039-311-749 และ 086-604-3553 หนังสือพิมพ์ CTV News หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นภาคตะวันออก
ครบทุกด้านหลากหลายเรื่องราวกับทุกแวดวงข่าวสารในเมืองจันทร์กับรายการสภากาแฟ ถ่ายทอดสดทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปทางรายการที่ 12
เทคโนโลยีใหม่ อินเทอร์เน็ตผ่านระบบเคเบิลทีวี แรงจริงทั่วทุกพื้นที่ พร้อมบริการเสริม ดูหนังออนไลน์ วิดีโอ on demand ร่วมพิสูจน์ความแรงโทร 039 311 749 แรงจริงทั่วทุกพื้นที่ต้อง CNET
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนจะใกล้หรือไกล ยังไงก็พบความสุข เพียงแค่เราได้ทำทุกทุกอย่าง
ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือไกล ก็สามารถร่วมชายคาเดียวกันกับ CTV ได้ ทุกวันพุธ เวลา 9 นาฬิกา ทางรายการที่ 12 และหลังข่าว CTV ทางรายการที่ 54 ค่ะ
ลาลาลา ชายคา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนประจำจังหวัดสระแก้วครั้งที่ 7 ครับ นายทรงยศเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเดินทางไปเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วครั้งที่ 7 ประจำปี 2554 ณ ห้องหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเพื่อเพิ่มมาตรฐานของการศึกษานักเรียนในจังหวัดสระแก้วสู่มาตรฐานสากล ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นระหว่าง 30 กรกฎาคม ถึง 11 กันยายน 2554 โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายศักยภาพและมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาการศึกษาแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วให้มีโอกาสได้รับการสอนเสริมในวิชาสาขาต่างๆเพื่อใช้ในการสอบแข่งขันเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยและเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองอีกทางหนึ่ง สำหรับในปีนี้ตั้งเป้ารับสมัครนักเรียนชั้นม.6 ไว้จำนวน 500 คนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดสระแก้วจำนวน 11 แห่งเข้ารับการสอนเสริมจำนวน 7 วิชาได้แก่วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์สังคมศึกษาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยแบ่งศูนย์การเรียนการสอนออกเป็น 2 ศูนย์การเรียนได้แก่ศูนย์ที่ 1 หอประชุมอบจ.สระแก้วรับสมัครนักเรียนจาก 11 โรงเรียนสำหรับภาคเช้าส่วนภาคบ่ายที่ห้องประชุมสานิตนาคสุขศรีมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วจำนวน 500 คนรับสมัครนักเรียนจาก 10 โรงเรียน สำหรับโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วครั้งที่ผ่านมามีนักเรียนจากจังหวัดสระแก้วสามารถสอบติดที่สถาบันมีชื่อเสียงได้เป็นที่น่าพอใจครั้งนี้จะใช้งบประมาณกว่า 3 ล้านบาทโดยจะใช้การพัฒนาการศึกษาของเยาวชนเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาจังหวัดสระแก้วเพราะถ้าคนมีการศึกษาที่ดีแล้วการพัฒนาในด้านอื่นๆก็จะง่ายและเร็วขึ้นครับ พ่อค้าพืชไร่โอดครวญไม่สามารถรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขมรเพื่อนำเข้าได้เหตุต้องเสียภาษีศุลกากรสูงมากจนเกินไปครับ นายวินัยวิทยานุกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานประชุมผู้เกี่ยวข้องปัญหาการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์จากประเทศกัมพูชาโดยมีนายอำเภอตามแนวชายแดนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการขอนำเข้าข้าวโพดณห้องดอกแก้วชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายสุเทพตั้งเทียนทองรองประธานชมรมผู้ค้าพืชไร่กัมพูชาในฐานะรองประธานหอการค้าจังหวัดสระแก้วกล่าวในระหว่างการประชุมแก้ปัญหาการนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาขณะนี้บรรดาพ่อค้าพืชไร่ที่เข้าไปลงทุนปลูกข้าวโพดในจังหวัดพระตะบองกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากมาตรการกีดกันทางการค้าของรัฐบาลที่เรียกเก็บภาษีศุลกากรสูงถึง73%และอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษอีกตันละ180 บาทซึ่งเป็นภาระที่สูงมากจนพ่อค้าไม่สามารถนำเข้าได้ และก่อนหน้านี้ทางหอการค้าจังหวัดได้ทำหนังสือชี้แจงถึงความเดือดร้อนที่ได้รับผ่านไปยังจังหวัดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นผู้ประกอบการที่ขอนำเข้า 50 ตันราคากิโลละ 4 บาท 48 สตางค์ เป็นเงิน 224,000 บาทจะต้องเสียภาษีถึง 50,000 บาทซึ่งผู้ประกอบการบอกรับไม่ไหว ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตรวจพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ พลตรีพิสิทธิ์สิทธิสารผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตรวจพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพันเอกหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 กล่าวรายงานว่าหลังจากเกษตรกรบ้านสโนน้อยหมู่ที่ 2 ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วประสบความสำเร็จหลังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้กับตนเอง ปัจจุบันเกษตรกรที่หมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งมีจำนวน100 กว่าหลังคาเรือนสามารถอยู่ดีกินดีไม่ต้องอดมื้อกินมื้อเหมือนเช่นแต่ก่อนนอกจากจะทำไร่ทำนาแล้วเกษตรกรที่นี่ยังเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่พื้นเมืองโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรกรที่นี่จะเลี้ยงหมูโดยใช้แกลบรองพื้นคอกหนาประมาณ1 ศอกแล้วใช้สาร EM ที่ชาวบ้านผลิตขึ้นเองราดให้ทั่วพื้นคอกเมื่อหมูถ่ายลงไปบนแกลบแล้วย่ำไปย่ำมาก็จะกลายเป็นปุ๋ยภายใน 45 วันก็สามารถนำไปใส่โคนต้นไม้ได้ส่วนไก่ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับเล้าหมูแต่จะใช้แกลบรองพื้นคอกไก่บางกว่าคอกหมูโดยเล้าไก่จะใช้แกลบรองพื้นประมาณ1 คืบแล้วใช้สาร EM ราดให้ทั่วเช่นกันเมื่อไก่คุ้ยเขี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยภายใน 45 วัน เกษตรกรก็สามารถนำไปใส่พืชไร่หรือต้นไม้ภายใน 15 วันต้นไม้ก็จะงามเขียวขจีไม่แพ้ปุ๋ยเคมีที่จำหน่ายตามร้านเลยครับ หมู่บ้านชายแดนแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนพอเพียงตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ในช่วงนี้มาติดตามชมสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์อันดับที่ 7 เกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะติดแก๊สที่จอดไว้ใต้ต้นไม้บริเวณพื้นที่โล่งริมถนนพระยาตัง สาเหตุคาดเกิดจากแก๊สรั่วไหล อันดับที่ 6 กลุ่มพ่อค้าพลอยพร้อมด้วยช่างเจียระไนพลอยกว่า 50 คน ชูป้ายประท้วงที่หน้าสภ.เมืองจันทบุรี ที่ไม่พอใจในความล่าช้าของการเรียกสืบสวน คดีข้อหายักยอกพลอย ส่งผลกระทบต่อกิจการ อันดับที่ 5 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี จัดกิจกรรม 2558 เปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนให้กับเยาวชนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 จำนวน 23 แห่งเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและการเตรียมพร้อมในการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนภายในปี 2558 อันดับที่ 4 ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเดินหน้าโครงการประชาร่วมใจป้องกันภัยอาชญากรรมและยาเสพติดเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อันดับที่ 3 รองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีร่วมชี้แจงทำความเข้าใจในการฝึกซ้อมแผนเฝ้าระวังช่วยเหลือผู้ประสบภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านทุ่งเพนหมู่ 8 ตำบลฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ 8 จังหวัด อันดับที่ 2 กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนำมวลชนร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 79 พรรษามหาราชินีพร้อมเป็นสักขีพยานในการปฏิญาณตนของนายพรานที่กลับใจมาร่วมรักษาป่าไม้และสัตว์ป่าที่บริเวณป่าเขาน้ำซับบ้านหินดาดหมู่ 8 ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี อันดับที่ 1 ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการถวายน้ำสรงพระศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งสิ้นพระชนม์ด้วยพระอาการติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวบริการครับ
ถูกจริง แอร์คุณภาพดี ราคาถูกต้องที่ The Best One ทุกแห่งจันทบุรี ระยอง แกลงตราด เริ่มแล้ว มหกรรมเครื่องเย็นลดราคาแอร์ตู้เย็นถูกที่สุดในรอบ 10 ปี แอร์ 9,000 BTU ขายเพียง 7,900 บาท ในงานตลาดนัดแอร์เบอร์ 5 พบแอร์ทุกแบรนด์ดังมิซูบิชิ พานาโซนิก LG ซัมซุง ชาร์ป ฮิตาชิ โตชิบา 0% อย่างเดียวไม่คิดดอก บัตรประชาชนใบเดียวผ่อน 0% กับทางร้านได้เลย พบแอร์สุดยอดเทคโนโลยี ประหยัดไฟสูงสุดคุ้มราคาคุ้มค่าไฟ พบแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ The Best One ทุกแห่ง ระยอง จันทบุรี แกลงและตราดถูกถูกถูกไป The Best One The Best One นัดกันมาถูก
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมอาหารและสินค้าเกษตรสีภาค ระหว่างวันที่ 1-7 สิงหาคม 2554 เวลา 9:30 น.ถึง 22 น.ณ บริเวณสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลานทุ่งนาเชย ในงานมีสินค้ามากมายราคาย่อมเยา ผู้ผลิตมาจำหน่ายด้วยตนเอง อาทิ อาหารอร่อยสี่ภาค เสื้อผ้าอาภรณ์ ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ศิลปะหัตถกรรม ของตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ไม้ ของใช้ในครัวเรือน พันไม้นานาชนิด สมุนไพรบำรุงสุขภาพ ชมการแสดงแสงสีเสียงฟรีทุกค่ำคืน จัดโดยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พิเศษสำหรับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ภายในงานมีการเปิดบูธรับขึ้นทะเบียนกลุ่มองค์กรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูใหม่ทุกวัน
บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดต้องการรับสมัครบุคลากรดังต่อไปนี้ เจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์กราฟิกจำนวน1อัตรา เพศชายหรือหญิง ปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง มีความละเอียดรอบคอบ คล่องแคล่ว และคล่องตัวในการทำงานสูง มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก สนใจติดต่อสมัครงานได้ด้วยตนเอง หรือส่งจดหมายทางไปรษณีย์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 039311749 ทุกวันทำการ
บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดต้องการรับสมัครพนักงานขายอินเทอร์เน็ตจำนวนหลายอัตรา เพศชายหรือหญิง อายุ 18 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษา มัธยมศึกษาขึ้นไป มีความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต สนใจติดต่อสมัครงานได้ด้วยตนเองที่ CTV สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 039-311-749 ทุกวันทำการ
บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด ต้องการรับสมัครเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จำนวน1อัตรา เป็นเพศหญิง วุฒิปวส สาขาประชาสัมพันธ์หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง มีมนุษยสัมพันธ์บุคลิกภาพดี สามารถทำงานในวันหยุดหรือหลังเวลาเลิกงานได้ สามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office ได้เป็นอย่างดี สนใจติดต่อสมัครงานได้ด้วยตนเอง หรือส่งจดหมายทางไปรษณีย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 039 311 749 ทุกวันทำการ
บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดต้องการรับสมัครช่างเทคนิคจำนวน 2 อัตรา เพศชาย อายุ 21-28 ปี วุฒิการศึกษา ปวช ขึ้นไป สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ มีความรู้พื้นฐานด้านไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พ้นภาระทางทหาร สนใจติดต่อสมัครงานได้ด้วยตนเองที่ CTV สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 039-311-749 ทุกวันทำการ
บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด ถนนโชคชัย 4 เขตลาดพร้าว กรุงเทพ ดำเนินกิจการให้บริการเคเบิลทีวีเขตลาดพร้าวและใกล้เคียง ต้องการรับสมัครตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป 1 ตำแหน่ง เพศชายหรือหญิง อายุไม่เกิน 40 ปี วุฒิปริญญาตรีหรือโท สาขาบริหารธุรกิจ หรือสาขาใกล้เคียง ประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป มีสวัสดิการอื่น ๆ ให้ สนใจโทร 081 782 0721
ช่วงนี้กลับมาพบกับข่าวบริการนะครับ มาเริ่มข่าวแรกกันครับ เปิดจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาครับ โดยกรมธนารักษ์นะครับเปิดจองตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2554 นี้ครับถึงวันที่ 19 สิงหาคม ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินเบอร์โทรศัพท์ 02 226 0251 ถึง 9 นะครับ ต่อไปที่ 3101 และ 3102 นะครับ ไปถึง 3106 ครับ ข่าวบริการต่อไปครับ เนื่องในวาระครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินีนาถครับ 12 สิงหานะครับ ร้านเจนาเชย ร่วมกับมูลนิธิศูนย์กลาง อี้กวนเต้านะครับ ได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีครับ จัดเลี้ยงอาหารเจแก่ประชาชนทั่วไป เวลา 9 นาฬิกาตอนเช้าครับ ถวายผลไม้ขอพรจากพระโพธิสัตว์กวนอิม เวลา 15 นาฬิกา มีวิธีการปล่อยชีวิตปลาณริมทะเลสาบทุ่งนาเชยด้วยนะครับ สามารถไปร่วมบุญกันได้ในวันและเวลาดังกล่าว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่ 039 302 209 นะครับ ข่าวบริการต่อไปครับไปกันที่เทศกาลไทยทานทิ้งกระจาดแจกข้าวสารสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีครับวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยผู้ที่จะนำฝากส่งสิ่งของให้กับวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับจะต้องไปก่อนเวลา 9 โมงเช้าของวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2554 ครับกิจกรรมใดๆนะครับของทางสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานเม่งหงีเซี่ยงตัวจันทบุรีที่จัดขึ้นนั้นนะครับจะไม่ได้มอบหมายให้ผู้ใดออกเรี่ยไรทั้งสิ้นจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาติดต่อบริจาคโดยตรงได้ที่สี่แยกโรงเรียนตังเองจันทบุรีนะครับในสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานเม่งหงีเซี่ยงตัวสอบถามข้อมูลโทร 039 311 124 ครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะฝึกจิตนะครับปฏิบัติพลังจิตให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับสถาบันพลังจิตตานุภาพตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 29 นะครับโดยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 13 สิงหาคมนี้ครับโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 086 315 7185 และ 081 577 2248 ครับ ขอเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและประชาชนทุกท่านครับร่วมสร้างองค์พระเกี้ยวสัญลักษณ์ประจำพระองค์พระปิยมหาราชเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยท่านที่สนใจสามารถบริจาคโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนศรีรองเมืองชื่อบัญชีองค์พระเกี้ยวฉลอง 100 ปีเบญจมราชูทิศจันทบุรีครับหมายเลขบัญชี 271-0-16789-1 ครับหรือสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศและเบอร์โทรศัพท์ 039 311 170 นะครับ ข่าวต่อไปครับเป็นการแจ้งโครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าใหม่ประจำปี 2554 ถึง 2558 นะครับโดยประกาศใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับโดยผู้ที่ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.1 นะครับคือใช้มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์และใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนครับจะสามารถใช้ไฟฟ้าฟรีได้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาสำหรับข่าวภาคค่ำ CTV แล้วครับตัวผมนพวัฒน์สิทธิสตาพรและทีมข่าว CTV ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้ครับวันนี้หลับฝันดีครับสวัสดีครับ